ให้แบบมันให้แบบมัน
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับ คัมภีร์ตะกร้อนะครับ มาดู option ที่2นะครับเต้จุฬากำลังเดือดนะครับ
อันนี้เซ็งเอาบ่ดิ
option แรกหลังเท้าล่างนะครับหลังเท้าล่างล้วนๆนะครับ 2-1 เจ้าบ้านปีนังกับพี่จอยกับพี่พลนะครับเต้จุฬาก็แพ้ไปนะครับ ก็เลย option ที่2นะครับหลังเท้าทุกอย่างขึ้นม้วนฟาดได้นะฮะ เฉพาะหลังเท้านะครับ ตอนนี้แต้มเต้จุฬานำนะครับ 4-0 นะครับ ตอนนี้ 0-4 นะครับ 0-4 ไม่ข้ามนะครับ มาลุ้นว่า option นี้ครับใครจะได้เปรียบนะครับแต่ที่แน่ๆเต้นำ 4-0 แล้วนะครับ
เห็นแต่อยู่เต็มอาทิตย์ที่แล้วมันได้สนิท
ยกขึ้นมาสั่นโดนเกี่ยวไม่อยู่ครับ วันนี้ฝนตกหนักนะครับพายุเข้านะครับ แต่ก็ไม่ได้ยกเลิกนะครับเพราะว่า รายการนี้คือจีบกันตกลงกันแล้วนะครับก่อนลงสนามว่าฝนตกก็ไม่เลิกนะฮะ ไม่ยกเลิกนะครับ
หาว่า
เฮ้ย เดียวนึงมาสู่
เอาบ่มา
เว้ยมึงเก่งกันในรู้
ไปกันเนี้ยพวกแกเขากระเตะบ่ต้องว่าในหูเขาไปหาเขาอยู่อ่ะ
เต้100 จุดนะครับ
มันอยู่รามอินทราปุ่นน่ะมันบ่ได้ซ้อมอยู่ตามันบ่ได้ซ้อมอยู่ไอ้นี่เด้
ฉายาเขาเต้100 จุด
เออ อันนี้ก็มันเป็นสนามมันซ้อมเลยอ่ะพุทธบูชาน่ะ
0-4 นะครับ
ก็จีได้เตะมันสูง
4-0 ครับ เตจุฬาเสิร์ฟไป จอยยกขึ้นมานะครับไปแล้วครับหลุดนะครับ หยอดครับ ยังอยู่ยกขึ้นไป ครึ่งรอบ ลูกนี้ครับ
กำลังถามกันไปไม่ที่เขาเตะเขาว่าเอา
เขาจีบมา โน่ไผ่ดำ โน่ไผ่ดำ
ไป
บักหนึ่งมันอยู่กับปุ๋ยมันต่อเลย3-2มันอยู่กับบักเหลือเพื่อมันขามคนเดียว
ก็ได้บักไฟ
เตะบ่ล่ะเตะสองสองเขาเตะเขาบอกเขาบ่มีหนีเอาจนเสื้อเขา ไปจีบไปแล้วเขาบ่เตะเขาเอาเตะสองสองเขาเตะ
ขั้นบักเตะกับ2-2กันตัว
เออ
ตีหัวก็รู้เลยตัวไพ่สีเกียว
เออไพ่สีเกียว
โอ้โห น้ำกระจายเลยครับเต้จุฬาครับทุ่มเทครับ ว่าเซตที่แล้ว option แรกก็แพ้ไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็คือ option นี้ต้องน้ำกระจายอยู่แล้วครับ
พันยานจะไปจีบเขา
ต้องฝืนนะครับ ลื่นก็ต้องขึ้นม้วนนะครับ เปลี่ยนแดนแล้วนะครับ
คอยเรียนเลียมนี่ได้ป่ะกันเสมอคอยเสมอเลียมนี่ได้ลอยนึงอ่ะ
เอาสิเมื่อกี้กู
เจ้ากระบอกเนี่ยมันเตะกันเนี้ยยืนป่าต่ำๆนั่นไปยานเขาไป
มันเก่งกว่ากูเนาะ
โอ้ย ถามพี่เขาว่าเขาเตะเอาเจ้าเขาผู้ไหน
ยิงสูมันบอกอาม
นะครับตอนนี้6-0นะครับ
เตี้ย
บอ
อุ้ย
น้ำ ต้องเช็ดนิดหน่อยฮะ
เจ้าดิกระเบ้าเจ้าก็ผู้ใด
กูก็จิกับบักแก้วไปกันเลย
บอกมันเป็นเตะเลยก่อนเจ้าก็บักเตะหรือมันกับปีศาจกับเตะได้แล้ว
ได้
บักเตะช่วงบดีบ่ นะ พยายามอย่างนี้นะพยายามบักเตะช่วงบดีบ่ก่อน
หยอดนะครับพี่พลต้องลากเองแล้วครับ ต้องเตะครับ
กับไผ
เตะเกี่ยวหลังเท้าซ้าย ยกขึ้นมาเตะหลังขอดอีกแล้วครับ7-0ครับ
ไปชมปั้นไปชม เอาวะหัวหน้า ขามหัวแปะ ฝาชาติขามหัวแปะแสบขามหัวแปะ
นะครับ7-0
ก็เตะแล้วยังพาเตะน่ะ แต่แจ้นดึงพื้นมาเตะกันยังชงแต่ยังเตะ
โอ้ยลงครับ ลูกนี้
เขาชงดีมันมียังบักเกี้ยวกับเบิ้งโตโค
นี่ เจ้ากับ คนโอดเหลือเพื่อนหนึ่ง คนเอาโอดแรกครับก็
เข้ากัน
ถามมาหนึ่งมาหนึ่งเตะวะ
โอ้ยบางหนึ่งมันเตะขอให้คนนี้ไปมันเตะหมดละ
เออนี่คุณผู้ชายเขาว่าเขาไปเด็กลงมาจาก10,000
เจ้าเบิ่งแต่ว่าบักหนึ่งอ่ะมันแลกขามกับบักแต้มเฉยอ่ะที่เอาแค่นั้น
เจ้าแรกขามกับเพื่อนเจ้าแรกขาม
ไม่บอก
คนละ200ป่ะ ผมว่าอยู่นี่คนละ200ป่ะกูถ้ามันเกี่ยว4,000 8,000ในเลนเนี่ย เกี่ยวกับจริงเนี่ยมัน4,000 8,000ในเลนน่ะ
นะครับ
ความคิดว่าข้อเป็นเอ็นถึงอะไรอยู่200
ไม่ข้ามนะครับ
คือยังนี่
สนามล่ำมีท่ากับบอมกับเป็นกลางตัวสนามพุทธบูชาเอสบีเตเดียมเขาเตะเบิร์ดเบิร์ดได้เลย
เขาเตะเบิร์ดได้ก็บอกไง
แต่ว่าเขาบ่มาแบบนี้ไง
เขาบอกมาแบบนี้
ยบักหนึ่งบักสาธุมันที่เข้าไป
เอา สาธุช่วงโควิดเนาะ
ว่า
เต้เต้เต้ เต้ค่อยๆเลยเอาหลังเท้าล่างกับพ่อเราขาดโคตรแต่เขาได้จะ
ตอนนี้เต้นะครับ
บอกซื้อ
8-0นะครับเดือดนะครับ เต้จุฬาคือ option นี้ครับไม่ยอมให้ฝั่งนี้ได้แต้มเลยครับเพราะว่า
ไปบอก เจ้าไปบอกว่าอย่างนี้มันเป็นไปบ่ได้อยู่แล้วการพนันนี่เนาะ
option แรกนี้ เต้แพ้2แต้มนะครับ
โอ้โห
9-11นะฮะ
เอาปืนมานำอยู่บ่
นะครับ ฝนตกเลยวิ่งไม่ได้ option หลังเท้าล่างนะครับ
ก็บักเต้เนี่ยก็ได้เต้แต่เขาบอกให้เสิร์ฟเบิดอ่ะบางเรื่องมันจะรับเสิร์ฟเต้ได้บอกคืออีหยังแม่นบอก
แต่ว่าปืนรับมันก็บ่มี
บักเต้เสิร์ฟเนี่ยบักนึงก็จะสิเปิดได้บ่ได้
ฟัง
แต่ว่าเขาวัดใจ
เขาบัดใจเขาอยากเตะพวกนั้นน่ะ
โอ้หนุ่มเขาบอก
เกี่ยวขึ้นมาเต้จุฬา เกี่ยวได้ครับ
แดกแล้วเรา
พี่พลยังไงครับ ไม่ข้ามนะครับยังไม่ได้สักแต้มนะครับ
เอาล้าง
8-0
เอาบักเต้คือบักติ๊บเดี๋ยวเขา หลังเขาล่างนี่แหละ
ขาวนี้ที่ละ
ไปเขาก็บอกแนวแมวบอกแนวที่ไม่ได้เตะกัน
เอาวะ หลังข้าวขาวสีอ่ะ
เบาแล้วที่ไม่ได้เตะกันเบาจะไปเบาแนวมันไม่ได้เตะตะกร้อนั่น
เอ้ยบักนี้เห็นหัวหัดเหรียญมือวัน
ระเบิด นี่ครับเต้จุฬาครับ
กูบ้า
แม่นบ่ล่ะ
ถ้าบักจ้อยคูนี่มันยังแพ้อยู่มันไปเตะเองเลย
มัน2-1ไอ้อันนี้ปักไปเรื่อยอันนี้เขาเป็น
หยอดครับ
ไอ้ไผ่ไม่อยากกินน้ำจักขวดหน้าไผ่
โอ้โหแก้ไขได้ดีครับ
เกี่ยวกับบอกว่าที่บ่ได้เกิด
ไปอยู่ตรงนั้นคนหอก็ได้หอ
ไม่ได้เกม12 ไม่มีเดียวนะครับ
เขาหอเอานี่นะครับพวกมันก็เสมอนี่เต็มอยู่เต็ม
ห้ามไปสู่ราคาเหยียดราคารองตาม
กูแล้วกินมันซัวแล้วเหมือนกันนะเขาอยู่แล้วมันกินได้ยังไงเป็นลูกมันใส่เบิดเลย
หลังเท้าล่างเตะท้ายขอดีแล้วเต้จุฬา
ตาม
นี่ครับเกี่ยวเฉยเลยครับ ยกขึ้นมาโอ้ยังไงโอ้โห เกี่ยวอย่างพระเอกเลยครับ
มันกูด้วยว่า
ยกเละเลยครับ
ไปเป็นมาสามแต้ม
ราคาเขาขวด
มาห้านี่ก็เสือกว่าอยู่อีกแน่
โอ้อยู่บักนี่อยู่
ถ้าบักห้านี่ ถ้าบักห้านี่อยู่นี่แบบหอบ
บักนี่บ่กล้าเล่น
หอบมาเลย เนี่ยบักติ๊บเดียว
ประเวท
ฮะ
ไปดิ
ใส่ขักก่อน
มันเคลื่อน
ใส่ก็เห็นคักอันนี้มันสองกับเอียวเลยตัวนี้เพื่อเอียวเอียวพัม
เขาไปกินมา
ไอ้ที่มันต่อพร้อม
ต่อสอบ
รับไปตัว
ยังไงล่ะ
ยกโอ้โหข้ามมายังได้นะครับเต้นะครับยกยังไงครับต่ำอีกแล้วครับ เกี่ยวหลังเท้าซ้ายเตะ ท้ายคอร์ดอีกแล้วครับ
ไอ้เขาทุ่งลงเฟซว่ายังจุฬาอยู่แถวตลาดสามย่านน้ำเชี่ยม อุ้ยก็ไม่ต้องไปไกลหรอกตลาดสามย่านน้ำโลกก็โอ้ก็ขายน่ะก็ที่ต้องรอต้องอย่าง เมื่อใดเนี่ย เมื่อนี้ละ
แต่ความเตยยังไม่อยากเข้าไปเลยจะมาสามยันตลาดความเตยนี่ขับรถผ่านนี่ไม่อยากขับเลย
นี่ครับ
ผมต้องตกเหี้ย
เล็ง
เจ้าบ้านนะฮะ option นี้นะครับถือว่า เป็นรองชัดเจนนะครับ
โอ้จะเบิ่งว่าคุยกับข่อยนั่งแดกเบียร์ไปหันน่ะ
รถติดไอ้
เพราะว่าลูกทำเต้จุฬานี่ไม่ได้เกี่ยวเลยครับนอกจากจะเสิร์ฟกินอย่างเดียวนะฮะ
รับค่าเดี๋ยวคนลุกเตะย่างเตะกว่าไป
ไปซ่อนสองมาคลองเตย 400
หลังเท้าล่างเต้จุฬาก็ใช้ได้ครับถือว่าดีทีเดียวเลย
ไปซ่อนสองอยู่แต่สามอย่างมีเท่ามาคลองเตย400พอบ่ได้ห้องราคาได้
นะครับ
ที่ไปส่งนี้หน่อย คันอุ้ยรถติด เขียดไปไม่ไปดีกว่า
เสิร์ฟนะดูสังเกตยกแล้วก็นะครับ
ทำทาสิเบิร์ ไม่กับทำทาสิเบิร์
ต่ำอีกแล้วครับ
ให้400ขึ้นรถสั่นนะกับไปเถอะ
แก้ไขได้ดีครับพี่พล นะครับตอนนี้0-8ยังไม่ได้แต้มนะครับ
ช่องว่าอยู่เนาะ
ออปชั่นนี้ทำไมเคี่ยวเหลือเกินนะครับเต้จุฬาดูครับท้ายคอร์ดดีแล้วครับ
โอ้ยว่ามาติดแต่อยู่แถวติดอยู่แต่พระรามสี่แถวสีลมมาติดเบิร์ดอะไรอยู่
ติบ
ไกลแค่ไหนก็เตะได้ครับ
ถ้าเดียวก็บักติบตั้งหอล่างนี่ ติบที่กินได้ย้อนนั่นแล้ว
แต่ก็เขาดึงอยู่
เอาตัว
เงินมาทางกันหรอก
ก็เอาแบบถ้าเดียวต้องเข้าพี่
เอายังไงครับเต้จุฬาก็ระเบิดสิครับอย่างนี้ตายครับ
โอ้ยแล้วพี่ติบได้เนาะ ตายเดี๋ยวเนาะ มันเจ๊บ่เป็น
9-0 ยังไม่ได้แต้มเลยครับ
โอ้ยฟังนี่นะในเตรียมอ่ะ
โหดมากครับ
แกเอาเตะติดไปเตะกับบักบีอย่างติดไหนเดี๋ยวตั้งเท่า
ครับ
ตีสองสอง
มันไป
เตะติบบีอยากไหม ไม่ต้องไปเตะใช่ไหมเนาะ
โอ้ย สูพี่ยังไม่ได้หรอกบักเตะมันเตะสองสองโบเป็น
เตะว่าเป็น
เอาไม่หรอ
แต่ก็เบิ่งเลยคนเดียวลินดีฟาวครับ10-0
แต่ก็เตะแม่นว่าเปิดแล้วรอดเตะมันคือแบบแต่ก่อนมันเป็นจับ1 2 3เตะ มันเป็นแต่ก่อนแบบเปิด
มันลากเอง
คนส่งให้จังหวะมันบ่ได้
มันเสียจังหวะแล้วไปครับดูครับเกี่ยวได้หมดนะยืนคนเดียวครับแต่ถ้าเปิดไม่รู้ไปไหนครับ <laughs> 11-0 โอ้ไปแล้วออปชั่นนี้เต้เดือดมากครับ
เตะหนักเลย
ไม่ให้แต้มนะฮะ
ติดยกดี
ไปแล้วครับน่าจะเกมครับ
เอาไอวิทไปเตะดีกว่ากันครับเตะ
ครับยกขึ้นมา โอ้โหไม่เกมครับ
ไอวิทนะ
0-11นะครับ
ว่าไอวิทเปลี่ยน
เอามาเตะดีกว่า เตะมันเตะอันนั้น พี่ไอ้นั่นเตะไหนเนาะ เออเป็นมันเตะกับติดอะไรอ่ะ
ได้แต้มนะครับ 11 1-10 11-1 1
โอ้ยติดก็ต้องห่วงคอยบอกกันเลย ไม่ดีก็ส่งแปรอีกบักติบอ่ะ
บักตีมันคุ้มดีนะหลังเท่า
คอยบอกใครนะบักติบดีช่องแปรเลยช่องนั้นเท่าดีก็แปรอีกเนาะเนี่ยเออก็จะบอกเลยเนี่ย
ซันแบ็กหลังคอร์ดยกขึ้นมาหลังเท้าล่างอีกแล้วครับ ให้เต้จุฬาเตะใส่แล้วครับหลบให้ทันครับ
ป้าขอยจะมาป้าจะมาถ้าเตะเตะเขามันจะเตะอย่างไรเขาบอกบางทีมันเฮ็ดช่วง เอานี่บอกก็เป็นจริงเลย
เตะไว้ไหนก็เตะ
เออเพราะบางทีมันเดใส่กับเตะเลยได้เหมือนกัน
บ่วิน
ไปเตะหอดสนามมันถูกแบบ เออ เรียกมันสั้น
เกมครับสู้ไม่ได้